ควายมาถึงแล้ว เย่เย่เย่เอเอ
ไปไปพวกวินเจอร์ไปมานี่กูเป็นโจรจะจับของให้หมดเลย โอ้โอเรา
ต้องหนีใช่ไหม เออดีว่าเอา
เอ้ยเก็บเก็บทุกคนเก็บไว้หมด โอเคทุกคนเก็บไว้หมดเลย
โอ้โหเมงกำมันจะหนี
หนีไปไหน จะหนีไปไหนลงวันนี้ ยอมแพ้ซะ เราจะจับนายไปเข้า
คุกเอาไหม โอเคครับ โอเคมันไปจับละพวกชาวบ้านง
โง่ ไปเข้าไปผู้ทิด เข้าไปเลยสองตัวไม่น่าสงสัย ไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยเจ็บดูไหมเนี่ยโอ้
ใครก็ได้เอ้ยหวัดดีเว้ยเย้เย่เย่จะมีสองคนมาโยดกัน
เหมือนกันนี่มันคืออะไรเออ
Lucky block เหรออ๋อฉันรู้เอาบล็อกไว้กับอันนักตีบวกมานี่เลย โอเคเรารู้ว่าเราเป็นนักย่อตำนานอ่ะตำนานเอาไปเลยเหลืองเออเอออ่ะ
ทุกคนฟังผมไว้ทุกคนต้องขุดดินยกกูขวดนี้เขาเห็นโอเคเข้าใจแล้วขุดดินดีกว่าเรามีงานใหม่แล้วโอเค
น้ำไม่เคยใช้มือ โอเคทุกคนไปกัน มึงก็ไปด้วยนะ โอเคไหมราชวิน โอเคทำนี้มันมีอันนี้ด้วยเหรอ่ะ ยังไง
ลงออก เอ้ยนานจังวะจะเก็บของเสร็จไหมเนี่ยกูยืนฟอบตั้ง5 ปี โอเคเราถึงแล้วนะแต่ว่ามีตัววีวีเจอร์น่าจะเห็นนะ ทุกคนมิสเตอร์วินเจอร์น่าจะไม่เห็น เออ lucky block สินะขอวางตรงนี้ก่อนมันก็เป็นข้องแรงเลย
คนเอาไปเผาเอาไปเผาแล้วก็เอาที่ขวดเอาไปที่ขวดไปสองขวดพอไปแล้วก็นี่
เนี่ยไป โอเคเรามีภารกิจใหม่แล้วเพื่อน โอเคไปเราไปคุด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 
โคตรโคตรโอเค เกือบเสร็จแล้วนี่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  เสร็จแล้ว เย้ดีใจด้วย ยังไม่ให้ยังไม่ให้ยังไม่ได้ โอเค ไปหานักเวยก่อน เออนัก
ที่บอกให้นักเวทเหรอโอเคเออเหล็กสองอัน เอ้ยดูนี่ใครจะเอาดาบมั่งดูนี่หย่อหย่อหย่อ
เจ้าด่ามันบอกไงกูไม่เอาอ่ะ กูไม่เอา เออ กูเอา กูเป็นน้ำเมียเหี้ยอะไรมันกูจะตายแล้วกว่า ไปไปไป อ่ะมึงที่สูงเยอะจังเลยอ่ะเอาคนสูงสูงเป็นนักเว
สูงสูงก็อยู่สูงสูงดีครับ จะรออะไรอ่ะ <laughs> ดูนี่นะวิถาวิเศษที่เป็นโต๊ะตายซูตูตาดิดิตูตาบาตูดิไซโอ้นี่แน่นี่แน่นี่แน่เนี่ยนี่แน่ เออท่านครับโดดาบเพชรมาแล้วครับ ขอบใจมากที่ได้ดาบเพชรโอเคดาบดาบกากาขึ้นไปย่อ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 อยู่สับด้วยเดี๋ยวเพียบจุดเสร็จอยู่ในใจสตีดาเขาทำดีมากเลยอ่ะจอยซื้อ มึงอุสตุปิสโอเคเรียบร้อย เนื้อสามผมเพลงมันแปลกตอนจบอ่ะเออมันต้องพูดมากหรอกแค่เพลงไม่หน่อยเอง โอเคได้ละไอ้เหี้ย แค่เพลงอย่ายุ่งกูแค่เพลงก็สื่ออย่ายุ่งย่อย่อย่อยอมไปซะ เออยอมเปลี่ยนคน ย่อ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 อ๋อ
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพวกเรากลับมาแล้วเราได้มาทำใหม่ด้วยเพื่อนเย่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 ชีวิตมาแล้ว เพื่อนๆดูนี่เดี๋ยวจะให้บัฟดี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 เยอะเยอะเยอะเอาไปดอกไม้เอาดอกไม้บ้าแล้วมึงนั่นขนนกไอ้ควายนี่ไก่มันมาลูก
เรานอนนานเกินไปละ เอ้ยเหี้ยเหรอ เออเกิดคุยอะไรขึ้นอ๋อ โวยดีไปอู้ ไอ้เหี้ยคนเดียวกัน อ้าอุ้ยอ้าวไอ้อ้อยอ้อยอูอ้าวไอ้อีกูไม่ได้สบายหลังเหี้ยอะไรเออ ไม่จ้าซะอ้ว ทุกคนเฮ้ยเฮ้ย มาวินกลับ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 จะร้องเพลงทำไมวะเดี๋ยวมันก็รู้ ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆยิงยิงทุกคนยิงยังไงกูว่าแล้วห้ามร้องเพลงให้ขาดโอเคกูปิดแล้วไอ้สัสโอเคปิดก็เรื่องของมึง แล้วคนจัดการอ้าวกูโดนหนึ่งเออช่วยผมด้วยไอ้มีไอ้ว่าวีเจอสามคนมาตัวเราโอเคก็คนจัดการมันก็ตัวเราอะ แล้วคนต้องเราอยู่ยาวอยู่จริงๆหยุดร้องเพลงดิ คุณได้ถ่ายยังร้องเพลงเลยตอนจบอ่ะโอ้กำลังโก้ไอ้สัสกูชอบนมดีอยู่ไอ้เหี้ยเอาไฟไป ตอนคนล็อกเว้ยตอนสุดท้ายอ่ะเขาร้องเพลงว่าระมังอุสตุปสตาด้วยอ่ะโอเคกูรู้เข้าใจที่มึงพูดนะเพื่อน กูเป็นเพื่อนมึงตอนไหนสัสเออใช่ใช่กูเปิดไฟมึงก็ดี
ว้าว เออมันคืออีอ่ะเออไอเด็กปีนะว้า
ไปตาซะพวกมึงจี้ เอออู อะไรวะเนี่ยกูไม่เห็นเนี่ย เอ้ยโดนรอด เออเออกูไม่สนเหี้ยอะไรเออเออเออ
ไม่ไม่มึงนึกความกูอีกแล้วไม่ เออเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยเออเออหน้าเด็กงาม
ดูนี่หน่อยแล้วก็พ่อแม่หน่อยนี่ก็พ่อแม่หน่อยนี่ก็พ่อแม่โอเคดูนี่นะส้มนี่มันเอาถือทาก็ ตายใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ฉันแย่งมาแล้วก็ฉันก็ทำเองแล้วเราก็ขี่แล้วก็เราก็ไปกับการเขาแล้วก็เราก็ไปอะไรวะลืมแหละโอเคก็ไปฆ่าเขาโอเคเนี่ย เออ
โอเคแล้วรับทราบไปเลย
โอเคอ้ออีฮี เออนายไม่เข้าใจว่าฉันคือใครฉันคือพ่อมดอันดับศูนย์อันดับศูนย์ศูนย์จริงๆแม่งทำเหี้ยไม่ได้เลยสัสดูนี่อันดับศูนย์บ้านมึงดิกูว่าอันดับหนึ่งฮ่าฮ่าเออ อันดับหนึ่งอะไรกูอันดับหนึ่งกว่าอุ้ย มึงคิดตัวเองอันดับหนึ่งเหรอใช่ครับโอ้ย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 ไอ้นี่มันลอยได้ขี้โกงไอ้เหี้ยนี่มันเล็กร่างได้ไอ้สัตว์ ไปแดก อ้าวเนี่ยทีแม่งเลยอันดับหนึ่งเนี่ยกูอันดับหนึ่งกูก็อันดับหนึ่ง
ว้ายโอ้ยโอ้ย ยังเหรอ มึงต้องตาย เออใช่ใช่มึงต้องตายโอ้เวรกรรมนี่ตัวสั่นตำนานนี่หว่าว้าย โอ้อ้าวลุงเดชอ้าวโอเคกูมามึงไว้ใจยิน ทุกคนไปนะเดี๋ยวมึงจะแต่ตัวเราแต่ตัวเราไปพีพอตเตอร์หรอวะไม่เอาตัวเว้ยเฮ้ยไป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 เชิญตำนานเขาตัวยังเขาใหญ่สมัยใหญ่กว่าเราสองเท่าโอเคเย่เย่ขอเปิดตัวแป๊บนี่เนี่ยเรียบร้อยแล้วไปเพื่อน ขี่ไปที่แน่ไปไปไปไหนด้วยนะปีศาจไปเลยเย่